ชาวลัวะนั้นมีความเชื่อในด้านพระพุทธศาสนายุคของพระพุทธเจ้าได้ธุดงค์มาแดนสุวรรณภูมิสำหรับพี่น้องชาวปลังเราก็รับอิทธิพลมาจากบรรพบุรุษของเราเช่นกัน ส่วนบรรพบุรุษของชาวปลังนั้นก็คือชาวลัวะนั่นเอง
เพื่อนๆจ๋า วันนี้พามาดูร้านข้าวฟืนที่นี่กัน มา ผมอยู่แถวบริเวณสวนหลวงนะครับ กระทุ่มแบนสมุทรสาคร เราอยู่กับร้านข้าวฟืน คุณพี่ขายข้าวฟืนใช่ไหมครับ
จ้า
ขายยังไง
ขายถุงละ20ค่ะถูกๆค่ะ
โอเคเหมือนเดิมนะครับส่วนมากจะราคาประมาณนี้
ค่ะอันนี้ก็น้ำพริก อันนี้น้ำพริกกุ้งอันนี้น้ำพริกปลาค่ะ กระปุกละ60อันนี้น้ำพริกมะพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง
ค่ะ
น้ำพริกอ่องนะครับฝากพี่น้องนะครับคนไหนที่ว่าเรียนไม่เก่งหรือว่าไม่ค่อยฉลาดนะฮะมากินน้ำพริกอ่องเขาจะได้อ่องนะฮะ
หน่อยค่ะ
เอานนแล้วที่นี่เขามีงานอะไรถึงมาขายได้ครับ
อ๋อมีงานสร้างวัดใหม่ที่กินยุ้งค่ะ
สร้างวัดใหม่ที่พินยุง
ค่ะ
เฮ้ยเอาแล้วกูถึงว่าที่ผมเห็นตรงฮะช่างกล้องถ่ายตรงหน่อย ถ่ายตรงหน่อยครับ เห็นไหมฮะตรงอันนี้นะฮะมันจะบ่งบอกถึงงานบุญเนาะเฮ้ย ข้างล่างจะเขียนว่าหมู่บ้านแผ่นยุงหลวง มันคืออะไรวะเนี่ย ทำไมต้องมีแผ่นยุงหลวง หรือว่าอาจจะมีแบบหมู่บ้านเก่าหมู่บ้านใหม่หรือเปล่า สงสัยมากเลย เอานะครับไม่ต้องลีลานะวันนี้ผมอยู่บ้านพี่ธรรมนะฮะ พี่ธรรมก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านพินยุงนะครับยังคำร่วมด้วยหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับ เราเรียกแกมารอไว้ตรงโอ่งแล้วครับสวัสดีครับพี่ ขอติดไม้นิดนึงเนาะ
ครับผม
โอ้รู้สึกว่าพี่คำกับผมเนี่ยจะร่วมงานกันบ่อยเนาะ
เออ
วันนี้ก็อีกรอบนึง
เจอกันบ่อย
ที่พี่จะสร้างวัดที่บ้านผินยุงเนี่ยหมู่บ้านผินยุงอย่างเดียวหรือว่า
ครับหมู่บ้านเป็นยุ่งอย่างเร็วหมู่บ้านหลง
บ้านยางคำด้วยครับ หมู่บ้านหลวง
ครับ
สร้างใหม่หรือว่าซ่อมบำรุงครับ
สร้างใหม่หมดเลยที่ก็ที่ใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ใหม่หมด
แล้ว หมู่บ้านชาวปลังที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยไปร่วมกันทั้งหมดกี่หมู่บ้านที่พี่ทำถึงเขาเนี่ย
32หมู่บ้าน
32หมู่บ้าน
ครับผม
ที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยเราเนี่ยนะ
ครับผม
แล้วลูกหลานที่บ้านพินยุงที่อพยพมาสมัยนั้นกี่ปีแล้วประมาณ
โอ้น่าจะ หลายปีแล้วแหละแต่สมัยแต่หมู่บ้านนี่มันเป็นสมัยปู่ยายตายายนะเพราะว่า
สมัยสงครามโลกเลยใช่ไหม
ครับครับถูกต้อง
แต่ว่าลูกหลานเราจะไม่รู้ว่าเขามีโอกาสไปปู่ย่าตายายอย่างนั้นใช่ไหม
แต่บางคน ถูกต้องถูกต้องบางคนก็ไม่รู้จริงแล้วแต่บางคนที่เคยไปมามันจะได้รู้ บางคนก็ยังแต่เชื่อก็ยังไม่เห็นหมู่บ้านเลยใช่
อ๋อ พอครั้งหนึ่งวัดที่บ้านพินยุงเรา มันจะผุพังหรือเก่าโบราณโบราณเราก็ไม่ได้ทุบทิ้งใช่ไหม
ครับครับ ครับครับไม่ทุบทิ้งก็
ยังอนุรักษ์ไว้อยู่เพียงแต่เราอยากจะสร้างใหม่
ครับครับนี่แรกอยู่ ครับ
ก็เลยอยากมาบอกบุญพี่น้องชาวปลัง
ครับครับ
ตรงจุดนี้หรืออยากจะให้พี่น้องชาวปลังในผืนแผ่นดินไทยไม่ว่าจะกรุงเทพภาคเหนือภาคกลางต่างๆที่อยู่กันเนาะ
ครับครับ
ได้ทำประเพณีเหมือนที่ดอยอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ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 
ตรงนี้เรา อะไรอ่ะยึด ประเพณีแบบที่ดอยมาแบบไหนบ้างด้วยการสามัคคีว่าสมมติว่าหมู่บ้านพินยุงเราจะถึงหมู่บ้านชาวปลังอื่นเราต้องทำแบบนี้เหรอหรือว่ายังไง
ครับครับต้อง ตอนนี้เพราะว่าสมัยปู่ใหญ่ตาใหญ่เราอยู่ที่ลอยก็ต้อง มีประสบการณ์ก็ต้องมีช่วยเหลือกัน เหมือนที่จะเข้าสังคมเหมือนที่สมมติว่าเราจะสร้าง หมู่บ้านเดียวมันก็ไม่ไหวก็ต้องอาศัยแต่ละหมู่บ้านอื่นก็มาช่วยมาร่วมไม้ร่วมมือมาช่วยทำบุญ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ว่าสร้างวัดเนี่ยนานๆมันจะได้เจอ
เจอทีนึงเพราะมันเป็นศรัทธาหนัก
ถูกต้อง ใช่ถูกต้อง เพราะว่าจะสร้างคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ไหววันหมู่บ้านก็ต้องอาศัยแต่ละหมู่บ้านที่รู้จักเพื่อนฝูงสหายอะไร ที่ทุกคนลอยอยู่ที่ไหนก็ต้อง สามัคคีกัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมาคุยกันมันต้องช่วยเหลือกัน เขามีก็ถึงเราเรามีก็ถึงเขาก็ต้องช่วยเหลือกัน อย่างนี้แหละช่วยกันทำบุญ จับกันแน่นๆช่วยกันสามัคคีกัน
จะได้ไปสืบสานพระพุทธศาสนาในความเชื่อของชาวปรางเรา
ครับ
มีรูปภาพมีอะไรที่ดอยให้เราได้ดูบ้างไหม
ครับ
มีการเริ่มต้นวางเสาเข็มยังไงวางตอหม้อแบบไหนหรือพี่น้องชาวปรางที่พินยุงอ่ะ
ครับ
อยู่อาศัยกันยังไงพาผมไปดูหน่อยครับ
ครับครับ
ความศรัทธาของพี่น้องชาวรั้วปลังทุกหมู่บ้านนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นเช่นการทนุบำรุงบูรณะหรือสร้างวัดใหม่ให้กับวัดบรรพบุรุษของตน
เราเมื่อ
อันนี้คือวัดเก่าเลยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วตัวนี้คือหลังใหม่ใช่ไหมครับ
ครับถูกต้อง
ขออนุญาตนะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเช่นพวกอบต.พวก นายกจังหวัดอย่างนี้มีมาร่วมด้วยไหม
อ๋อไม่มีครับ
แล้วคนนี้เป็นใครรู้สึกว่าจะไม่เหมือนคนเป็นยุงเลยนะ
ไอ้จุดนี้ก็คนยังค้ำมันเป็น น้องสำเพ็งไง
อ๋อเป็นคนปลังเหมือนกันเหรอ
ครับครับคนยังค้ำ
อันนี้ยังคามซึ่งเป็นบ้านเป็นยุงที่ย้ายออกไปใช่ไหมฮะ
เออใช่ ครับครับเออเข้ามาช่วย
แล้วทำไมพระภิกษุรูปนี้ทำไมใส่พุ่งแบบนี้ครับ
ไม่ช่วย อ๋อนี่เป็น เจ้าบุญเตียบ
เจ้าบุญติ๊บ
ครับ
ครูบาบุญติ๊บเป็นพระนักพัฒนาแถวเมืองยาง ครูบาบุญติ๊บท่านนี้จะเป็นฝ่ายดูแลเกี่ยวกับพระประธานในวัดพินยุงแห่งนี้ซึ่งครูบาบุญติ๊บนั้นก็เป็นชาวปรังเช่นกันครับ
ดำ
ใจนี่ไงชุดบ้านเพ็ญยุงอ่ะ
เรียกสาวๆเข้ามาหน่อย
ไอ้ผู้สาวมานี่หน่อย
ลุงพี่
มา
เชิญ
ใส่กระเป๋า
เรามาอยู่กับชุดบ้านเพ็ญยุงครับ ถามหน่อยว่าทำไมน้องๆเราถึงใส่สีใหม่ๆเพราะอะไร
ก็ คนโสดอ่ะ
คนโสดอ๋อแต่ถ้าเกิดนี่คือมีสามีแล้วหรือสาวที่ออกบ้านออกเรือนแล้วหรือมีสามีแล้วหรือประมาณนี้นะครับสำหรับชุด ที่เป็นสีสันอย่างในรูปนะเห็นไหมฮะเขาบอกว่ายังไม่มีสามีอย่างนั้นใช่ไหมหรือว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังใส่ได้เราจะเรียนเชิญผู้สุภาพสตรีของชาวบ้านพินยุงที่ใส่สีแบบนี้นะฮะเชิญครับ มาแล้ว ชื่ออะไรครับ
ชื่อแสงค่ะ
ชื่อแสงทำไมถึงชอบใส่สีมากกว่าสีดำ
ก็แบบใส่สบายกว่าแล้วมันก็จะแบบมีสีสันกว่า
มีสามีแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อ๋อยังไม่มีสามีอ๋อเข้าใจแล้วจีบได้นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเราออกเรือนไปแล้วยังไงเรารู้ตัวเราเวลาเรามีงานเราต้องมาใส่สีดำ
ใส่ได้ทั้งคู่ค่ะ
ใส่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือแล้วแต่ว่าคนไหนชอบแบบไหน ถ้าใส่สบายสบายก็ใส่แบบนี้มันก็จะไม่หนาเท่าไหร่
ไม่หนาก็คือมันปิดแค่ ไหล่นิดๆไม่ให้โป๊มากอย่างนั้นแล้วก็
ก็จะมีสองอย่างนั่นแหละก็จะมีแบบนี้แล้วก็แบบนี้ค่ะ
แล้วมีอะไรพิเศษอย่างเช่นเข็มขัดหรือสะพออย่างนี้บ้านใส่ไหมหรือว่ายังไง
ก็ถ้ามีก็ใส่ค่ะก็แบบเป็นคู่กันอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนี้มันหายากเนาะ
ใช่ค่ะถ้าอยู่ที่นี่ก็จะหายาก
สะเพาหรือกำไรเนี่ยตรงเนี้ยเราได้รับมรดกจากปู่ย่าตายายมาบ้างไหม
ต้องมีคนที่เขามีมรดกที่เขามาสืบทอดมา
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้ก็กำไรเงิน
อันนี้ของเราทั่วไปนี่ก็ความเชื่อของพี่น้องพิงยุงขอดูหน่อยฮะในแผนนี่ก็มีขอโทษนะสายสิญจน์เนาะ
ใช่
นี่ผูกในเนื่องโอกาสอะไรครับ
เวลาแบบไปหาไปเยี่ยมพ่อแม่เขาก็เหมือนแบบรับขวัญลูกอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะผูกแขน
สายสิญจน์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นทั่วไปสมัยใหม่แล้วเนาะอ๋อ แล้วเข็มขัดนี้ก็หาซื้อแถวนี้เองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ผ้าถุงบ้านพิงยุงยังคำนี่ก็ลายแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
คุณแสงและคุณเต๋าสองสาวบ้านพินยุงยังคงสวมใส่หากมีโอกาสในเนื่องโอกาสของชาวปลังหมู่บ้านต่างๆและยังมีความภูมิใจในชุดแต่งกายของตนครับ
หลังเราเนี่ย มี32หมู่บ้านได้มาช่วยเหลือ มาช่วยทำบุญสร้างวัดบ้านพินยุงหลงเนี่ย ขอขอบคุณขอให้มีความสุขความเจริญขอให้อยู่เย็นเป็นสุขขอให้ ทำหากินเลยขึ้นขอให้เรียนก้าวหน้าด้วยเถิดเนอะขอบคุณครับ
อนุโมทนาด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณคำแสงนะครับขอบคุณครับขอขอบคุณคุณเต่านะฮะ
ขอขอบคุณชาวบ้านปลังพินยุงประเทศไทยและอีก 31 หมู่บ้านที่ร่วมกันทอดพระป่าสามัคคีเพื่อสร้างวิหารณวัดพินยุง เพื่อจะได้ต่ออายุพระพุทธศาสนาเราไปได้ยาวนาน วันนี้หากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดพลาดประการใดกับประทานอภัยด้วยครับ สวัสดีครับ
อยู่ หลายเลินหลายปีน้องผ่าใจใน